ระวังนะครับออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ยอาจทำให้หน้าแก่ได้นะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า ออกกำลังกายมากเกินไปนะครับร่วมกับกินอาหารนะครับที่ให้พลังงานต่อวันน้อยกว่าความต้องการและกินโปรตีนน้อยเกินไปนะครับจนทำให้เปอร์เซ็นต์ bodyfat เนี่ยมันต่ำมากจนทำให้ไขมันที่หน้านะครับมันน้อยลงไปด้วยจนทำให้หน้าดูแก่ขึ้นได้นะครับจากงานวิจัยนะครับของ American Society of Plastic Surgeons เขามีการวัดปริมาณไขมันบนใบหน้านะครับของ กลุ่มทดลองที่อายุ สี่สิบหก ปีเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการวัดอีกทีใน สิบ ปีต่อมานะครับพบว่าไขมันนะครับบริเวณ mid face นะฮะก็คือช่วงกลางใบหน้าเนี่ยมันลดลงไปกว่า สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มีการสรุปนะครับว่าการที่ไขมันนะครับในส่วนลึกของใบหน้าเนี่ยมันลดลงมากๆเนี่ยมันทำให้หน้าดูตอบลงนะครับตาดูโหลขึ้นนะครับเพราะการ support บนหน้ามันลดลงนะครับโดยรวมเลยทำให้หน้าดูแก่ลงได้นะครับและแน่นอนนะครับว่าไขมันเนี่ยเป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะครับในการทำให้หน้าแก่ ยังมีเรื่องของโครงสร้างใบหน้านะครับผิวหนังที่บางหรือหนา ความยืดหยุ่นของผิวนะครับฮอร์โมนแสงแดดแล้วก็อีกสารพัดปัจจัยเลยนะครับทำให้ผิวแก่ลงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมดูแลตัวเองให้ครบทุกด้าน